ดีใจค่ะ ประทับใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโชว์ในวันนี้ค่ะ ซึ่งออกมาสมบูรณ์แบบมาก ๆ ค่ะ ตามคอนเซปต์ของงานเลยค่ะ SPLASH Soft Power Forum ค่ะ เพราะว่าบริบทของเวทีเราค่ะ ต้องการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันเรื่องของ Soft Power อยู่แล้ว แล้ววันนี้ค่ะเราเห็นว่าบริบทของงานนะคะของ Splash เนี่ยค่ะ เน้นเรื่องของ Soft Power เราก็เลยเอาทุกอย่างหลาย ๆ มิติที่เป็นเรื่องของ Soft Power ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมนางงาม ซึ่งขับเคลื่อนธุรกิจในในในหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้หญิงไทย ซึ่งก็เป็น Soft Power ค่ะ ที่ทำให้ประเทศไทยดังเกรียงไกรไปทั่วโลก แล้วก็ในเรื่องของผ้าไทยค่ะ ซึ่งผ้าไทยวันนี้นะคะ ที่น้องๆสวมใส่ค่ะ เป็นผ้าไทยของฝั่งตะวันออกนะคะ ของจังหวัดระยองค่ะ เป็นผ้าอัตลักษณ์ของพี่หมอกี้ที่ใส่นะคะ แล้วก็เป็นผ้าปักคนทะเลค่ะ ซึ่งเป็นผ้าของวิสาหกิจชุมชนค่ะ ของจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ที่มา plug in กับแม่นิดนะคะ เจ้าของแบรนด์เทวิการวันนี้เนื่องจากว่าเรามายกระดับผ้าไทยและผู้หญิงไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์อัญมณีไทย แล้วก็แบรนด์คนไทย ฝีมือคนไทยที่สวยแล้วก็ดังเกรียงไกรไปทั่วโลกในวันนี้ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึก happy นะคะ เหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง เพราะว่าตอนที่เราประกวดระยองปราจีนบุรีนะคะ ก็มีการได้เดินแบบให้กับเครื่องพลอยเครื่องเพชรของเทวิกานะคะ ก็รู้สึกว่า happy ที่ได้มาเดินแบบในฐานะได้มงมาแล้วด้วยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะ ทางแบรนด์เทวิกาด้วยนะคะ
ค่ะลูกขอบคุณค่ะยินดีค่ะลูก
แล้วก็ขอบคุณที่จัดงานนะคะ ดีๆแบบนี้ขึ้นมาวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้ใส่เอ่อเครื่องเพชรนะคะ หรือว่าเครื่องประดับของเทวิกาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่จัดแฟชั่นที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แล้วก็พี่นิวเนี่ยภูมิใจอยู่แล้วนะคะ ที่เกิดเป็นคนไทย แล้วก็พี่นิวเนี่ยเป็นคนระยอง วันนี้ก็ใส่ผ้าระยองด้วยสวยงามมากนะคะ แล้วก็อยากแอบบอกนะคะว่าชอบเครื่องเพชรที่พี่มากแล้วหนูอยากใส่ตลอดเลยหนูอยากใส่มากแล้ววันนี้หนูแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะลูกยินดีค่ะ
มีโอกาสดีๆนะคะ ได้ใส่แล้วก็ได้เผยแพร่ภาพสวยๆออกไปนิวเชื่อว่าเครื่องประดับไทยเสื้อผ้าของไทยเนี่ยจะดังไกลทั่วโลกแน่นอนค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะทางแบรนด์เฮวิกาเซเป็นคนจันทบุรีอยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะลูก
ก็เลยยิ่งรู้สึกภูมิใจไปอีกว่าคนจันทบุรีแล้วก็ประเทศไทยอะค่ะ มีดีไซเนอร์ดีๆ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะ เพื่อส่งออกไปต่างประเทศค่ะ ก็ขอขอบคุณแล้วโอกาสนี้มากๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณหมอกี้นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Splash งานงาน Splash ครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่เป็นคนสวยนะคะทำให้เครื่องประดับของเทวิกานะคะดูยิ่งเลอค่ามากขึ้นนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ไปสู่เวที Miss Universe โลกได้สำเร็จนะคะค่ะขอบคุณค่ะ